ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี่แหละเป็นอฐานะ เท่ากับว่าถ้าญาติสาโลหิตของเราที่เพิ่งตายไปเนี่ย ไปเกิดในนรกเพราะทำอกุศลกรรมบทสิบ ทานที่ให้ไปเนี่ยไม่ถึง ประเด็นต่อมาพระองค์บอกว่า ดูก่อนพราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ในนี้เขาก็ย่อละจนไปถึงมีความเห็นผิด บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงกำเนิดเดรัจฉาน ย่อมตั้งอยู่ในกำเนิดเดรัจฉานนั้นด้วยอาหารของสัตว์ผู้เกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ดูก่อนพราหมณ์แม้ฐานะอันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แหละ ก็เป็นอฐานะ ดังนั้นถ้าญาติเราไปเกิดเป็นเดรัจฉาน ทานที่ให้นี้ก็เป็นอฐานะคือไม่ได้ ต่อมา พระองค์บอกว่าดูก่อนพราหมณ์ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จพูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ นะโลภพยาบาทมี นะ ความเห็นชอบบุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสายของพวกมนุษย์ กุศลกรรมบทสิบนั่นเอง ถ้าญาติของพราหมณ์ที่เพิ่งตายทำกุศลกรรมบทสิบ แล้วเขาจะเข้าถึงอัตภาพของมนุษย์ เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพในมนุษย์โลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ใน มนุษย์โลกนั้น ด้วยอาหารของมนุษย์ ดูก่อนพราหมณ์ แม้ฐานะ อันเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทานแก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แหละก็เป็นอฐานะ ดังนั้นถ้าญาติเขาญาติของชวานุโสนีไปเกิดเป็นมนุษย์ทานนี้ก็ไม่ได้ เพราะมนุษย์มีอาหารของมนุษย์ นรกไม่ได้แล้วนะ เดรัจฉานไม่ได้ มนุษย์ไม่ได้ อาไปดูต่อ พระองค์บอกว่า พราหมณ์บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไปจนถึงมีความเห็นชอบ บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสายของเทวดา เขาย่อมเลี้ยงอัตภาพอยู่ในเทวโลกนั้น ย่อมตั้งอยู่ในเทวโลกนั้นด้วยอาหารของเทวดา ดังนั้นเทวดาก็มีอาหารของเทวดา นะ ดูก่อนพราหมณ์แม้ฐานะเป็นที่ไม่เข้าไปสำเร็จแห่งทาน แก่สัตว์ผู้ตั้งอยู่นี้แหละก็เป็นอาฐานะ เท่ากับเทวดาก็ไม่ได้มนุษย์ไม่ได้เดรัจฉานไม่ได้สัตว์นรกไม่ได้ อันนี้พระศาสดาของเราเป็นผู้บัญญัติไว้